ทุกคนเคยรู้ไหมคะ ถ้าซื้อบ้านแล้วแต่ไปโอนชื่อตัวเองเข้าทะเบียนบ้านนะคะ อาจจะเสียเงินเป็นแสนได้เลยนะคะ เพราะอะไรวันนี้มีคำตอบค่ะ เพราะโดยปกติแล้วนะคะ คนไทยทุกคนจะต้องมีภูมิลำเนานะคะ ที่หมายความว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่ใดที่หนึ่งค่ะ และก็มีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนใช่ไหมคะ ที่ซื้อบ้านใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรกหรือบ้านหลังที่สองของเราก็ตามค่ะ แต่ไม่ได้ย้ายชื่อเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้นนะคะ แต่ในทางกฎหมายแล้วนะคะ ถ้าบ้านหลังใดหลังหนึ่งไม่มีคนอยู่นะคะ หรือว่าไม่ได้ย้ายชื่อเข้าอยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่ผิดกฎหมายค่ะ แต่มันจะเสียผลเสียได้นะคะ ถ้าเราจะขายบ้านก่อน 5 ปีค่ะ ก่อนระยะเวลา 5 ปีนะคะ ทางกฎหมายมีกำหนดไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดเรามีอสังหาที่ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วขายออกก่อนระยะเวลา 5 ปีเนี่ย เราจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% ค่ะ แต่ธุรกิจเฉพาะถูกยกเว้นได้นะคะ ถ้าเจ้าของได้อยู่ในทะเบียนบ้านเกิน 1 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าบ้านหลังไหนวางแผนที่จะขายนะคะ หรือว่าจะขายในระยะเวลาที่สั้นนะคะ น้อยกว่า 5 ปีนะคะ ตัวเจ้าของบ้านต้องอยู่ในที่ดินแปลงนั้นค่ะ ถ้าชอบความรู้ดีๆ ฝากติดตามช่องธีระคาราเพาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ